กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟแสนนะครับบ้านหัวเมืองวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่ หนึ่ง เหลืองหางขาวนะครับผมบุ้ยนะครับเพียง สามสิบนะครับราคาเบบี้มากๆ หมุนแต่ต้องนะครับได้ สามร้อยห้าสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผมแก้วนะครับบั้งที่ สอง ออดหน่อยลูกบ้านโพนนะครับเพียง สามสิบ คือกันนะครับราคาต่ำๆนะครับ สามร้อยหกสิบห้า คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ สาม กอดก้อนเมฆนะครับเพียง สามสิบ ราคาเดียวกันนะครับราคา ราคาต่ำๆนะครับแต่ก็ไปบ่ได้นะครับได้ สองร้อยสามสิบ คะแนนไม่ผ่านนะครับลำดับรุนแรงเลยทีเดียวนะครับบั้งที่ สี่ จันดีเบิกฟ้านะครับหมัดเด็ดบ่นะครับหมัดเด็ดหรือไม่นะครับหมัดเด็ดแน่นอนนะครับ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับผมเพราะว่าเพิ่น บอกให้ไปไล่นะครับมื้อนี้ สี่ร้อย พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ห้าสีสุธรรมทั่วนะครับอ่าสิบ สามสิบนะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกกุ้งเจริญทรัพย์นะครับสามสิบ หกสิบห้านะครับได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับขออภัยพิมพ์ผิดนะครับ หกสิบห้านะบนหาสิบหกนะครับบั้งที่เจ็ดนะครับนายลำดวนนะครับสิบ สามสิบนะครับออกลมๆโนมๆไปหายนะครับเจ้านะครับบั้งที่แปดนะครับก้องฟ้านะครับเพียงสามสิบได้สองร้อยยี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับลำดาบรุนแรงเลยทีเดียวนะครับบั้งที่เก้าถ้ำยุ่นนะครับมัดเด็ดลุงหลอดมือนี้เขาเบิดสุปังเลยนะครับสิบ สี่สิบนะครับได้สี่ร้อยห้าสิบสองคะแนนผ่านหวานจะเรียบหมุนแต่ตั้งนะครับบั้งที่สิบพิลาบขาวนะครับยี่สิบ หกสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับผม เสียนอย่างคนแตกเลยนะครับบั้งที่สิบเอ็ดนะครับลูกไส้ลานะครับมัดเด็ดอีกบั้งหนึ่งนะครับมัดเด็ดร้อยไล่นะครับ สามสิบ ห้าสิบได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่บั้งที่สิบสองนะครับเบนซ์นำชัยนะครับผมสี่สิบ แปดสิบห้านะครับบั้งไฟหมุนแต่ตองคือกันนะครับขึ้นไปที่ลี่ วางหางนะครับงามเหลือเกินนะครับแต่ก็ได้บ่หลายนะครับเห็นตัวใหญ่นะครับลงก็ถือว่าระดับ ก็ลงดีนะครับแต่ว่าขึ้นไปสงสัยขึ้นบ่สุดนะครับได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับเพราะมันเห็นตัวใหญ่นะครับบั้งที่สิบสามนะครับสอพรพิมลนะครับบัตรเด่นลุงหลอดนะครับสามสิบ หกสิบได้สี่ร้อยสี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับแก้วนะครับผมโหสุดยอดมากๆเลยนะครับหมุนแต่ตองนะครับบั้งที่สิบสี่สอราชวงศ์สร้างบอตีนะครับได้สามร้อยสองวินะครับไม่ผ่านนะครับหมุนแต่ตองขึ้นไปนะครับไปลำดับ